วันนี้เวลา17นาฬิกา54นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จลงนาศาลาดูสีดาไหลศูนย์จิตรดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราช,ชวรโรกาศให้นางอนชาชีวิตโสพลนายกเนติบัณฑิตยสภานำผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสนักอบรมศึกษากฎ,กฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่73ปีการศึกษา2 5 6 3ัาจำนวน10คนและสมัยที่74ปีการศึกษา2564จําจำนวน13คนที่ยังไม่ได้เฝ้าทูลอองทุลีประบาดรับพระราชทานประกาศนิยบัตเนื่องจากติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019 เฝ้าทุลลอองทุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่75ประจำปีการศึกษา2565จําจำนวน583คนเฝ้าทุลลอองทุลีพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเนติบัณฑิตไทยนั้น เป็นผู้ที่จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการดำรงความมั่นคงของกระบวนการยุติธรรมในประเทศจึงเป็นทั้งที่พึ่งและที่หวังของประชาชนผู้ยึดมั่นในความยุติธรรมมาโดยตลอดในติบัณฑิตท,ทุกคนควรจะได้ภูมิใจในข้อนี้และถือเป็นหน้าที่เป็นเกียรติศัก ในอันที่จะประดูงรักษาความยุติธรรมด้วยหลักวิชาการอันหนักแน่นหลักกฎหมายอันสมเหตุสมผลและหลักศีลธรรมอันเที่ยงตรงกล่าวคือไม่ว่าจะพิจนารณาวินิจฉัยเรื่องใดก็ตามต้องมีหลักวิชาเป็นพื้นฐานรับรองมีหลักกฎหมายเป็นเครื่องมือ ซึ่งต้องใช้ถูกต้องตางวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ทั้งมีหลักศีลธรรมคอยกำกับประครับประคองอยู่เสมอถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็ะจะประกอบวิชาชีพทางกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมให้มันลุผลเป็นประโยชน์ได้เต็มที่และสามารถเป็นหลักอันมั่นคงในการสร้างสรรจัโลง ความยุติธรรมในแผ่นดินได้อย่างเที่ยงแท้